โอ้โหหล่อชิบหาย โอ้โหเซียน driver นี่หว่าอยู่ไหมอะ หรือลงน้ำ
โดดหนึ่งทีค่ะไม่ค่อยยืนเท่าไหร่กระโดดทีเดียวค่ะ
อยู่ใช่ไหมอยู่ใช่ไหม
เอาห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบไป
ไม่เป็นไรผมสายดับอยู่แล้ว
ผมชัวร์
หรือว่าอยู่ข้างต้นไม้นะ
ผมชัวร์อยู่แล้ว
ตีดีเกินเนี่ยพี่ผมไม่เชื่อว่าเพิ่งจะสิบสองปีสิบสามปีเพิ่งจะกลับมาตีที
ระหว่างสิบสองปีไปทำอะไรมา
ใต้ ปล่อยลมไปโจนใต้อยู่ ลูกเขาเอาไอ้นี่ตีเหล็กจริงปะเนี่ย ไดเวอร์ยอมแพ้เลย
เหล็กเจ็ดเหล็กเจ็ด
อยู่น้ำไปแล้ว
แต่ก็ไม่เนินเท่าไหร่
เป็นไรซื้อเอา เหลือเยอะ
อะไรเยอะ
ขโมยไปเก้าพันแล้วเสียค่าลูกอีกร้อยกว่าบาทไม่เป็นไร
มันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม กลางต้นไม้ เอาที่ผมนี่ผมมี
ตีไม่ได้วันนี้มันตีไม่ได้เลย
พอเปล่า น่าจะเต็มวงไปเลยดีกว่า ทำก่อนเลยพี่ ฮะ อะไรฮะ ฮะ อ๋อ จะเลี้ยงอ่ะ ได้ ครับระยะไกลครับ เล็งหลุม มาแล้วครับลูกลอย ยังไม่ออน โอกิจครับมา โอกิจมา โอ้คิดสวย
คิดไปเลย
เอ๊ะตามจริง
แต่จริงๆแล้ว
ไม่ยอมเชื่อ
ได้
speed กรีนที่ทำ
ได้
ปุ๊บโอเค เอาเลย เอาพี่ ดูครับดูกันนะ
จับได้แต่ตามไม่ได้
ว้า เหลืออีกเม็ดหนึ่งของปากิจ
มัน แอล พี จี เอ ฆ่าไม่ตาย
โอ้โหข้าไปตายเท่าไหร่จบเท่าไหร่ อ่ากิบแล้ว พัดหน่อย โอเคปาพักก่อนให้พี่กลับไปก่อน ดูแล้วมีตัวตัวเทพมา